วิธีการค้นหาแบรนด์ที่ใช่นะคะ ในยุคนี้ค่ะเป็นยุคที่ ก่อนที่เราจะเลือกทำธุรกิจกับแบรนด์ไหนอะค่ะเราจำเป็นที่จะต้อง รู้สิ่งนี้ก่อนว่า แบรนด์ที่เราจะลงทุนทั้งเวลาและทุนทรัพย์ไปด้วยเนี่ยเขาอะใช่แบรนด์ที่ในฝันของเราหรือเปล่านะคะเราจะต้องส่องก่อนว่า เเราควรเหมาะสมที่จะลงทั้งทุนและเวลากับแบรนด์นี้หรือเปล่านะคะอันดับแรกเลยคือในแบรนด์นี้สินค้าเขาดีไหม สินค้าดีจริงไหมปลอดภัยไหม เราจะต้องได้ทดลองด้วยตัวเองก่อนนะคะส่วนอันดับสอง เป้าหมายของแบรนด์ชัดเจนแค่ไหน มีการทำการตลาดยังไงสำหรับในปีนี้หรือในปีหน้า มันเป็นยังไงนโยบายเขาเป็นยังไงนะคะ ส่วนข้อที่สาม เราจะต้องดูว่าแบรนด์เนี้ย มีการ support ตัวแทนไหม เขาดูแลตัวแทนแบบไหน เขามีเครื่องมือในการดูแลตัวแทนพร้อมไหม มีความรู้ให้ตัวแทนใหม่ไหม นะคะ ส่วนข้อที่สี่เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะส่วนข้อที่สี่ก็คือ แบรนด์มีภาพความสำเร็จให้เราเห็นยังไง นะคะ ก็ในส่วนตรงนี้มันจะทำให้เรามองเห็นอนาคตของแบรนด์ว่ามันจะไปไกล ได้แค่ไหนมีอนาคตแค่ไหนคุ้มค่าในการลงทุนหรือเปล่านะคะส่วนข้อที่ห้าข้อนี้ก็สำคัญมากก็คือการที่คุณจะเข้าไปอยู่ในแบรนด์ไหนแม่ทีมคือส่วนสำคัญที่สุดเหมือนกันในการที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วหรือช้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูว่าทีมที่คุณเลือกอยู่เขาสามารถนำพาให้คุณไปสำเร็จได้เร็วจริงไหม เขาสามารถนำพาให้คุณไป สำเร็จได้เร็วแค่ไหน เขามีการเทรนตัวแทนยังไงเขามีทัศนคติ ในการใช้ชีวิตยังไง เขามีทัศนคติในการทำงานแบบไหน นะคะเขามีการเทรนไหม เขาดูแลเราเชิงลึกไหม หรือเขาดูแลแต่เฉพาะตัวแทนหลัก ตัวแทนรายย่อยเขาใส่ใจดูแลไหม นะคะโอเคก็คร่าวๆห้าข้อค่ะสำหรับในการเลือกแบรนด์ที่ใช่แบรนด์ในฝันของคุณเองนะคะขอให้ทุกคนได้เจอแบรนด์ในฝันของตัวเองกันทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจทุกอย่าง โอเคนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ